บอกได้เลยว่าแบรนด์ดังเขาก็ใช้กันหลายแบรนด์เลยนะครับ ยุคสมัยเปลี่ยนวงการจิวเวลรี่เองก็เปลี่ยนเช่นกันครับ ในทางวัฒนธรรมทั่วโลกนะครับ เชื่อว่าเพชรเนี่ยเป็นตัวแทนของความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ และเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงความรัก ความผูกพัน ความหรูหราในหลายรูปแบบ รวมไปถึงภาพลักษณ์ทางสังคมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพชรจึงมักถูกนำมาใช้เป็นแหวนมั่น แหวนแต่งงาน แหวนในครบรอบ แหวนใส่ออกงานสังคมต่างๆ หรือว่าจะเป็นสร้อยคอต่างหูก็เป็นสัญลักษณ์ได้เช่นกันครับผมจากความต้องการที่สูงขึ้นนะครับ เพชรธรรมชาติเนี่ยมีต้นทุนที่แพงครับผม พอเทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนาไปได้ไกลขึ้น ก็เกิดเพชร CVD ขึ้นมานั่นเองครับ มีคนถามเข้ามาเยอะครับว่าเพชร CVD เป็นเพชรแท้ไหม เพชร CVD ย่อมาจาก Chemical Vapor Deposition คือการจำลองการเกิดเพชรชั้นใต้ดินขึ้นมาอยู่ในห้องแลบ โดยที่เราควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมความดันและความร้อนเนี่ยให้เหมือนชั้นใต้ดิน เพชรเนี่ยมันก็จะค่อยๆโตขึ้นมา องค์ประกอบเนี่ยก็ต้องบอกครับผมว่าเหมือนเพชรแท้ธรรมชาติทุกอย่าง ไม่ว่าจะทางเคมี กายภาพ สีน้ำ ตำหนิ ทุกอย่างคือเพชรแท้ธรรมชาติครับ ข้อแตกต่างนะครับ เพชรธรรมชาติเนี่ยใช้ระยะเวลาหลายร้อยปีนะครับในการเกิดเพชรธรรมชาติ แต่เพชร CVD หรือเพชรแลบนะครับใช้เวลาการเกิดประมาณ หนึ่ง เดือนครับผม แถมยังช่วยเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ไม่ต้องผ่านการทำเหมือง ไม่ต้องผ่านการระเบิดภูเขานะครับ ปราศจากการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยครับ และที่สำคัญนะครับเพชร CVD เนี่ยมีราคาที่ต่ำกว่าเพชรธรรมชาติเนี่ยราวๆ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการเพชรที่กะรัตใหญ่ขึ้น ในราคาที่ย่อมเยาก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเช่นกัน รวมไปถึงแหวนมั่นแหวนแต่งงาน หรือเป็นของขวัญในวันครบรอบต่างๆ ผมว่าเพชร CVD เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่เหมาะสมและตอบโจทย์ในยุคนี้เช่นกันครับ จากคุณสมบัติของเพชรธรรมชาติและเพชร CVD ที่มีคุณสมบัติทางเคมีเนี่ยไม่ต่างกันเลย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมหลายๆแบรนด์ชั้นนำเนี่ยถึงหันมาใช้เพชร CVD แทนเพชรธรรมชาติกันมากขึ้น หากนึกถึงความเชื่อมั่นความใส่ใจนึกถึง Green Diamond นะครับ